เมื่อรู้จักฐานของจิตแล้วค่อยๆเอามือออกช้าๆยกมือขึ้นมาทั้งสองข้าง ดูนะ เดี๋ยวจะเรียนรู้ว่ากระแสเนี่ยที่พระอาจารย์ใส่ไว้ในเหรียญใส่ยังไงยกมือขึ้นมาทั้งสองข้าง ยกมือขึ้นมาก่อนยกมือขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวจะเรียนรู้เรื่องกระแสนะดูหลวงพ่อนะ หลวงพ่อจะส่งกระแสให้นะ รับกระแสดูนะจะอุ่นๆร้อนๆขยับมือพร้อมๆหลวงพ่อที่จิตรู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไป
รู้สึกได้ยังไง
รู้สึกยังไงจะอุ่นๆจะร้อนๆหนักๆจะเหมือนวุบวับที่มือรู้สึกได้ไหมค่อยๆสังเกต เดี๋ยวจะให้รู้ว่ากระแสนี้เชื่อมกันได้ยังไง ที่บอกจะแผ่เมตตาให้ผู้ที่ล่วงลับส่งได้ยังไงส่งให้คนเป็นรู้สึกได้ไหม เหมือนอะไรเหมือน วูบวูบเหมือนเนี่ยเขาเรียกมันไม่มีชื่อมันเป็นแค่กระแสวูบวูบเฮ้ยมันมีอะไรเนี่ย คราวนี้มือนิ่งสักครู่ตามองที่มือหลวงพ่อนะมืออยู่กับที่เราเป็นผู้รับนะเดี๋ยวหลวงพ่อจะส่งกระแสให้ รับนะ มืออยู่กับที่นะทุกคนเป็นผู้รับมืออยู่กับที่ พอพระอาจารย์ส่งให้อย่างนี้รู้สึกได้ไหม จะเหมือนลมพัดผ่านที่มือเบาๆหรือเหมือนอะไรปุ๊บๆเอ๊ะมันมีอะไรแป๊บๆผ่านที่มือเบาๆนี่เขาเรียกว่ากระแส ไม่ได้ส่งแรงๆนะเรากำลังส่งความสุขเราจะแผ่เมตตาเป็นความสุขส่งไป
รู้สึกไหม รู้สึกแล้ว นี่ลองเคลื่อนมือดูอีกทีสิ
เคลื่อนมืออีกทีซิเป็นยังไง
มีอะไรวุบวุบไปอยู่ที่มือไหม
ขึ้นมืออีกทีซิเป็นยังไง
รู้สึกไหม
รู้สึกยังไง
สัมผัสความรู้สึกที่มือเราเองนะ อันนี้มือนิ่งสักครู่สูดลมหายใจยาว
เชียวยาว
ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอก
ทุกคนหงายมือไว้คราวนี้หงายมือไว้เปลี่ยนเป็นหงายมือนะหงายมือหลวงพ่อจะส่งอีกแบบนึงทุกคนหงายมือ
ไง ลองรับกระแสดู
หงายมือสองมือเลยนะเป็นผู้รับ ตามองที่มือหลวงพ่อนะหลวงพ่อเป็นผู้ส่งหลวงพ่อจะแผ่เมตตาให้ ที่จิตรู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไปตามองที่มือหลวงพ่อนะ ใจอยู่ที่มือเราไว้หัดลืมตาก่อน
รู้สึกได้ไหมมีกระแสอะไรลงไปที่มือเรา
จะอุ่นๆจะร้อนๆจะวุบวาบจะแป๊บแป๊บแป๊บที่มือ
รู้สึกไหม
ใหม่ๆจะรู้สึกแค่เบาๆก็ใช้ได้นะเพราะไม่ได้เอาแรงๆต่างกันไหมจากเมื่อกี้หลวงพ่อส่งแบบนี้
เคลื่อนมือเป็นวงกลมต่างกันไหม
พอหลวงพ่อเปลี่ยนรูปแบบต่างกันไหม
เดี๋ยวขยับมือขึ้นลงต่างกันไหมความรู้สึก นะแล้วพอเอามือลงต่างกันไหม
อันนี้
รู้สึกไหม ฉะนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยจะยืนเดินนั่งนอนความรู้สึกอยู่ที่กลางอกไว้ จะอยู่ที่ไหนก็ตามทำ